รายได้ของธุรกิจนี้ส่วนใหญ่มาจากการแนะนำกำไรจากการเติมเงินมือถือน้อยมาก ถ้าผมเจอคำถามแบบนี้นะครับ ผมก็จะตอบว่า ถูกต้องครับ รายได้หลักของผมมาจากการขายลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ ไอ ที เอส ซึ่งคนที่ซื้อไปเนี่ยมีการแนะนำบอกต่อ ผมก็ยิ่งได้รายได้ตรงส่วนนี้เยอะครับ เพราะผมทำการตลาดให้บริษัท และบริษัทครับจ่ายผลตอบแทนให้กับผมแบบรายวันทันที ที่เครือข่ายของผมมีการแนะนำซอฟต์แวร์ขยายออกไป ผมสามารถร่ำรวยได้ครับจากการขายลิขสิทธิ์นี้ตามแผนการตลาด เอาง่ายๆครับพี่ แค่โบนัสลิขสิทธิ์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จับคู่จ่ายอะมูลค่าทางการตลาดข้อนี้นะครับ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้าน ถ้าใน ห้า ปีเนี่ย ผมได้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินก้อนนี้ครับ ผมก็คิดว่าคุ้มค่าละ ก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานบริษัทที่ได้คิดค้นซอฟต์แวร์ และท่านก็ไม่ได้ขายคนเดียว แต่ให้พวกเราทุกคนสามารถเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท ด้วยเงินเพียง สองพัน บาท สามารถขยายธุรกิจทั้งในและต่างประเทศ ถ้าท่านประธานเป็นบิลเกต เราก็คงจะไม่สามารถมีรายได้แบบนี้ได้ เพราะบิลเกตครับทำแบบซิงเกิลรวยคนเดียว แต่ที่ผมเลือกทำธุรกิจนี้ ก็เพราะมันสามารถหยุดทำและมีรายได้ ใน ห้า ปีที่ซอฟต์แวร์ตัวนี้มีการขยายออกไป คนในเครือข่ายที่เราสร้างไว้ ก็จะบริโภคสินค้า ซึ่งจะค่อยๆทยอยทยอยเข้ามา ใช้จ่ายผ่านซอฟต์แวร์ตัวนี้ ผมก็มีรายได้จากการบริโภคสินค้าของเขาตลอดไป และในอนาคตมีสินค้ามาร่วมกับธุรกิจ topup อีกมากมาย อย่าลืมนะครับ ธุรกิจนี้มันไม่มีวันหมดอายุ iBox จะติดกับมือถือของเขาตลอดไป นั่นแสดงว่าทุกครั้งเครือข่ายของผมที่มีการบริโภคสินค้าผ่านระบบ ไอ ที เอส ผมจะมีรายได้จากการบริโภคของเขาตลอดไปเช่นเดียวกันสาเหตุที่ผมตอบอย่างนี้นะครับ เพราะ หนึ่ง ต้องการตอบให้ชัดเจนว่าเรากำลังขายซอฟต์แวร์อยู่นะ สอง การขายซอฟต์แวร์ไม่ได้จ่ายเพียงแค่ชั้นเดียวแบบเซลแมนครับ แต่จ่ายแบบ network ซึ่งให้ผลตอบแทนที่สูงมาก ซึ่งคุณสามารถสร้างชีวิตใหม่ได้เลย มีรถใหม่ มีบ้านใหม่ มีวิถีชีวิตที่สบายขึ้น สาม ธุรกิจนี้สามารถหยุดทำและมีรายได้ แต่เหตุการณ์นี้ครับยังไม่เกิดขึ้น เพราะคุณต้องทำอย่างต่ำ ห้า ปีแบบต่อเนื่อง ในเมื่องานประจำทำเพื่อเลี้ยงชีวิต คุณต้องทำไปทั้งชีวิต และธุรกิจนี้ทำระยะเวลาสั้นๆ ได้ผลตอบแทนมหาศาล ทำไมถึงไม่คุ้มล่ะครับ บริษัทนี้มีความมั่นคงแค่ไหน สำหรับคำถามข้อนี้ผมขอแบ่งเป็นสามประเด็นครับ หนึ่ง ประเด็นของข้อกฎหมาย วันนี้ Top Up to Rich เป็นบริษัทแรกของโลกที่ได้สคบขายตรงประเภทซอฟต์แวร์ ติดตั้งบนโทรศัพท์มือถือ หรือเรียกว่าซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส เป็นสินค้าที่มีมูลค่าทางการตลาด สามารถจ่ายเป็นผลตอบแทนให้กับสมาชิกได้จริง เราทำธุรกิจที่อยู่บนพื้นฐานถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นคำตอบข้อแรกของความมั่นคง สอง ความมั่นคงที่เกิดจากผลประกอบการของบริษัทที่มีสมาชิกเข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท ภายในระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา ก็มีสมาชิกมากกว่า หนึ่งล้านรหัส บริษัทมีผลกำไรจากการขายระบบ และยังมีผลกำไรส่วนหนึ่งที่บริษัทได้ต่อเนื่องอยู่แล้ว จากการเติมเงินโทรศัพท์มือถือ ยิ่งมีคนเติมเงินมือถือเยอะ บริษัทก็ได้รับผลกำไรเยอะเป็นเงาตามตัวเช่นเดียวกัน คงไม่มีเหตุผลอะไรครับที่บริษัทจะต้องปิดตัว สาม ส่วนของสมาชิกที่ทำการตลาด เราไม่ได้ทำธุรกิจแบบแชร์ลูกโซ่หรือมันนี่เกมนะครับ ที่ล่าหาแต่สมาชิก เอาแต่ค่าสมัครและไม่มีการใช้สินค้า วันนี้สมาชิก Top Up ครับทำธุรกิจด้วยความเข้าใจจริง ใช้สินค้าผ่านระบบ ไอ ที เอส จริง ดำเนินธุรกิจตามครรลองของกฎหมาย นี่แหละครับ คือ สาม ข้อที่ตอบเรื่องของความมั่นคง คือ หนึ่ง ได้สคบถูกต้องตามกฎหมาย สอง มีผลประกอบการของบริษัท สาม ส่วนของสมาชิกที่ออกไปทำการตลาด แล้วถ้าสามค่ายเขายกเลิกสัมปทานล่ะ ผมก็จะถามกลับว่า แล้วเขามีเหตุผลอะไรล่ะครับ เขาถึงจะยกเลิกสัมปทาน ในเมื่อมันก็ถูกกฎหมาย และบริษัทเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสเติมเงิน มีคนเติมเงินกับบริษัทเยอะ โอเปอเรเตอร์ผู้ให้สัมปทานครับ ผมว่าเขาน่าจะ happy นะครับ อ้าว แล้วที่ผ่านมาอย่างกรณีเรียวเน็ตเวิร์กที่ให้บริการเหมือนกัน ยังโดนตัดสัญญาณเลย พี่ครับ Real Network เขาขายซิมของ True ครับ เราไม่ได้ขายซิมของค่ายใดๆทั้งสิ้นครับ แต่เราเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสและเราไม่ได้เป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสของยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งด้วย เรามีตั้งสามยี่ห้อครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เขาจะให้สัมปทานกับใคร ผมว่าเขาก็ต้องเช็คแล้วนะครับว่าบริษัทเรามีความน่าเชื่อถือแค่ไหน Top Up to Rich แตกต่างจากธุรกิจอื่นยังไง ซึ่งปัจจุบันครับก็เห็นธุรกิจแนวนี้เยอะมาก จ่ายได้ทั้งค่าน้ำค่าไฟและอื่นๆอีกเป็นร้อยรายการ สำหรับคำตอบข้อนี้นะครับ เราก็ต้องชี้ให้ชัดเจนว่าธุรกิจ Top Up to Rich ดำเนินธุรกิจถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ ทุกหน่วยงานที่บริษัทร่วมเป็นหุ้นส่วน จะต้องมีการเซ็นสัญญาถูกต้องตามกฎหมาย บริษัทอื่นนะครับพี่จะเห็นว่าเขาจ่ายได้เป็นร้อยรายการครับ แต่ในความเป็นจริง เขาได้มีการเซ็นสัญญาเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนบริษัท Topup ไหมครับ คำตอบคือไม่มีครับ พี่ลองมาดูตรงนี้สิครับ นี่คือเว็บไซต์ของการไฟฟ้านครหลวง ซึ่งพี่ก็สามารถเข้าไปดูได้ ลองดูสิครับว่าเขาแต่งตั้งให้ใครบ้างเป็นตัวแทนในการชำระเงิน มีแต่ธนาคารและบริษัทมหาชนทั้งนั้นครับ ไม่เห็นมีสัก Topup หนึ่งเลย นั่นแสดงว่าบริษัทที่แอบอ้างว่าสามารถจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้ จะต้องใช้ช่องทางใดช่องทางหนึ่งในการชำระเงินแน่ๆ ช่องทางนั้นครับ คือ เอ็ม Pay ครับ เขาให้บริการชำระค่าสินค้าและบริการต่างๆ บริษัท เอ ไอ เอส ที่เขาจำหน่ายให้กับคนที่ต้องการเปิดเป็นศูนย์ชำระสาธารณูปโภคต่างๆ พวกนี้ครับก็ไปซื้อแพ็กเกจของ เอ็ม Pay ที่เขามีขายทั่วไปนะครับ มาเป็นระบบ Back Office ใช้แรงงานคนครับ เป็นเบื้องหลังระบบการทำงาน ถ้าจ่ายค่าน้ำค่าไฟทีหนึ่งพร้อมกันเป็นพันคนอะไรจะเกิดขึ้น เขาทำงานไม่ทันหรอกครับ และตอนนี้บริษัท เอ็ม Pay เขาก็รู้ว่าตอนนี้เนี่ยมีคนที่ซื้อแพ็กเกจเข้าไป แล้วไปเปิดบริษัทซ้อนธุรกิจเขาอีกทีหนึ่ง แล้วไปเรียกเก็บค่าสมัครเป็นพันเป็นหมื่น ไปดูในเว็บไซต์ได้เลยครับ เขาประกาศออกมาว่าบริษัทไม่มีนโยบายสนับสนุนการทำธุรกิจ ในรูปแบบของแชร์ลูกโซ่ หรือประกอบธุรกิจผิดกฎหมายใดๆ ตั้งแต่ Top Up to Rich ได้รับพิจารณาจากการประชุมของคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคชุดใหญ่ ให้ธุรกิจประเภทนี้เข้าข่ายขายตรงได้ เท่ากับเป็นการประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่า สคบเนี่ยมีนโยบายที่จะควบคุมธุรกิจแชร์ลูกโซ่ ที่อาศัยช่องว่างของกฎหมาย มาหลอกลวงและสร้างความเสียหายให้กับผู้บริโภค ดังนั้นนะครับ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ธุรกิจที่มีการโปรโมทหาสมาชิกทางเว็บไซต์ หรือธุรกิจที่มีการชักชวนคน แล้วมีการจ่ายผลตอบแทนในแบบลักษณะของเครือข่าย จะต้องขออนุญาตขายตรงจากสคบครับ หากบริษัทใดไม่มีสคบถือได้ว่าเข้าข่ายเป็นแชร์ลูกโซ่ และจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย บริษัทลอกเลียนแบบทั้งหลายครับ เขาไม่คิดจะอยู่ยาวหรอกครับ เขาจะเปิดสักระยะหนึ่ง พอได้เงินก้อนโต เขาก็จะปิดตัวลง จะสังเกตเห็นว่านโยบายต่างประเทศก็ไม่มีครับ เพราะต่างประเทศไม่มี เอ็ม Pay ไงครับ วันนี้ถ้าอยากจะรวย ขายข้าวแกงอร่อยๆก็รวยได้ครับ ขายยาบ้าก็รวยได้ครับ รวยเร็วกว่าด้วย แล้วพี่จะเลือกอะไรล่ะครับ สำหรับประเด็นข้อนี้นะครับ หนึ่ง คุณต้องพูดเคลียร์ให้ขาดเลยว่า ธุรกิจของเราถูกต้องตามกฎหมาย ตรงไปตรงมา น้ำเสียงหนักแน่น มั่นใจครับ สอง ถ้าคุณมีภาพประกอบการพูดก็จะเยี่ยมเลยครับ ก็มีเรื่องเล่านิดนึงแล้วกันนะครับ จากประสบการณ์ผมเองที่ center ยโสธร เจ้าของเคสคือคุณอ้อนะครับ ก็เป็นลูกส่วนตัวของผมนี่แหละ มีวันหนึ่งนะครับ ก็มีสมาชิก Top Up to Rich คนหนึ่งเนี่ยแหละ มาที่ center พาคนทำธุรกิจ เก้า Top Up มาคุยที่ center มาเจอกับเจ้าของเลยครับ คือคุณอ้อ ทั้งคู่ครับ ยังไม่ทันอธิบายแผน คุณอ้อถามก่อนเลย บริษัทคุณขออนุญาตจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้แล้วเหรอ เดี๋ยวขอไปเช็คในเน็ตแป๊บหนึ่งว่าจ่ายได้จริงหรือเปล่า แล้วคุณอ้อนะครับ ก็เดินไปเช็คในเน็ตดู แล้วก็พาทั้งคู่มาดูที่หน้าจอด้วยกัน คุณอ้อก็บอกว่าไม่เห็นมี topup ของคุณเลยที่ได้รับอนุญาตในนี้ ถ้าไม่ได้รับอนุญาต ก็แสดงว่าผิดกฎหมายนะคะ คุณอ้อนะครับ บอกกับผมว่า รู้ไหมคะคุณก้อง พอพี่พูดเสร็จ ทั้งสองคนเนี่ยคือคนที่พามาและคนที่จะมาสปอนเซอร์ หน้าซีดอย่างเห็นได้ชัด แล้วพี่อ้อก็ถามว่าทำมานานแล้วหรือยัง ทั้งคู่นะครับ ก็บอกว่าทำมาสองเดือน ลงทุนไปหมื่นกว่าบาท ตอนนี้ยังไม่ได้ทุนคืนเลย พอพูดเสร็จนะครับ ทั้งคู่รีบออกจาก center อย่างรวดเร็ว ข้อคิดที่ได้นะครับ คือหนึ่งวันนี้เราทำธุรกิจอยู่ในพื้นฐานของความถูกต้องตามกฎหมาย โปร่งใสตรงไปตรงมา คุณมั่นใจว่าสิ่งที่คุณนำเสนอครับ ไม่ได้ไปหลอกใคร สองครับ ความรู้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ดังนั้นถ้าทีมงานไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจลอกเลียนแบบเลย ก็มีความเสี่ยงมากครับ ที่จะถูกชักจูงไปทำธุรกิจที่ผิดกฎหมาย สาม คนเหล่านั้นมาชวนเราทำธุรกิจลอกเลียนแบบ เราอย่าเพิ่งไปตัดสายสัมพันธ์เขานะครับ ให้เรา keep connection เอาไว้ โดยการขอเบอร์โทรศัพท์ เผื่อวันหน้าเขาอาจจะมาร่วมทีมงานกับเราก็ได้ ผู้มุ่งหวังถามคำถามเชิงลึกเยอะมาก คำถามเหล่านี้เชื่อว่าเพื่อนๆบางคนเคยเจอ ซึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับ ผมเองได้ไปคุยกับนักธุรกิจขายคอมพิวเตอร์ จากการแนะนำของทีมงาน ที่ห้างชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะครับ ซึ่งทีมงานคนนั้น เขาไม่ได้มากับผมด้วย แต่เขาเตือนผมครับ เขาบอกว่าพี่พี่จะเจอคำถามที่เยอะมาก เพราะเขาจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งของจุฬาเลยนะครับ มีประสบการณ์การขายคอมมา ยี่สิบ ปี และเมื่อผมไปเจอเขาจริงๆนะครับ prospect คนนั้นนะครับ ก็รับฟังธุรกิจจากนั้นครับ พี่เขาก็ยิงคำถามเป็นชุดๆนะครับ ซึ่งมีหลายๆคำถามเนี่ยก็ยอมรับเลยครับ ผมไม่สามารถตอบได้ ถามอะไรรู้ไหมครับ ถามถึงอัตราแลกเปลี่ยนครับ เวลารายได้จากต่างประเทศเข้ามามันจะได้เท่าไหร่ เซิร์ฟเวอร์ที่ตั้งอยู่กสทอยู่ชั้นอะไร หมายเลขที่เท่าไหร่ ไอ ที เอส หน้าตาเป็นยังไง มีวิธีการทำงานยังไง คำตอบของคำถามเหล่านี้ครับ ผมว่าจะต้องถามท่านประธานบริษัทครับ แต่ผมก็เห็นว่าหลายๆคำถาม มันไม่จำเป็นต้องรู้คำตอบหมดก็ได้ เพราะคำตอบของคำถามครับ มันจะไม่เป็นประโยชน์กับความสำเร็จของเขาเลย ผมจะเปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้นะครับ ว่าวันนี้ถ้าเราซื้อทีวีมาหนึ่งเครื่อง ผลลัพธ์ของการได้ใช้มันนะครับ ก็คือการได้ดูภาพที่คมชัด รูปทรงสวยงาม มีฟังก์ชันต่างๆ ที่สะดวกต่อการใช้งาน เราคงจะไม่ต้องถามคำถามนะครับ กับเจ้าของร้านเนี่ยว่าแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ข้างในเป็นยังไง แผงวงจรต่างๆทำงานยังไง แต่สุดท้ายนะครับ คุณก็ซื้อทีวี เพราะคุณพอใจในคุณภาพและประสิทธิภาพของมัน พี่เขานะครับก็บอกกับผมอีกว่าเขาเนี่ยฟังเครือข่ายมาเยอะ มีความรู้เรื่องพวกนี้มาก เขาจะรู้จุดอ่อนของทุกๆเครือข่าย ไม่เคยมีเครือข่ายไหนที่สามารถเปิดใจเขาได้เลย แต่สุดท้ายนะครับเขาก็บอกผมว่า ธุรกิจ Top Up to Rich เป็นธุรกิจที่น่าสนใจ แค่น่าสนใจเฉยๆนะครับเพื่อนๆ แล้วเขาก็ฝากคำถามถึงท่านประธานในสิ่งที่เขาสงสัย ถ้าตอบได้โดนใจ เขาจะสมัครหนึ่งรหัส แล้วเพื่อนๆคิดว่าผมจะตัดสินใจยังไงกับเคสนี้ล่ะครับ คำตอบคือผมขอผ่านครับ เพราะผมก็ไม่อยากจะรู้คำตอบจากท่านประธานบริษัท เพราะเป็นส่วนของบริษัทที่เขาดำเนินการอยู่ หน้าที่ของเราก็คือเดินหน้าทำงานอย่างมีเป้าหมายไงครับ ผมไม่สนใจหรอกครับว่าเขาจะจบการศึกษาอะไรมาสำเร็จในหน้าที่การงานขนาดไหน มันไม่ใช่สิ่งที่ประกันว่าเขาจะทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่จะเป็นเครื่องชี้ชัดว่าเขาจะสำเร็จได้นั้นครับ นั่นคือแนวคิดและทัศนคติต่างหาก จะเห็นได้ครับว่าตลอด สิบ ปียังไม่สามารถมีรายได้จากธุรกิจเครือข่ายได้เลย สาเหตุเป็นเพราะทัศนคติของเขายังไม่ผ่านครับ ตั้งแต่สมัครก็ยังไม่ผ่าน จะสะกดความสำเร็จก็คงยาก เพราะฉะนั้นเคสนี้ผมขอผ่านไปก่อน อย่างน้อยเราก็ได้รู้จักกันไว้ ต่อไปในอนาคตนะครับ เมื่อ topup เติบโตมากขึ้น อนาคตอาจจะได้ร่วมงานกันก็ได้ครับ ฟังผ่านแล้วรู้สึกดี แต่เผอิญว่าตัวผมเองและสังคมของผมเป็นแบบรายเดือนหมดเลย ไม่มีใครใช้รายเดือน ผมไม่รู้จะชวนใคร คงจะไม่มีใครทำหรอกครับ ถ้าเราเจอคำถามแบบนี้เหมือนที่ผมเคยเจอ นั่นแสดงว่าเราชวนเขามาเป็นผู้บริโภคครับ แต่ถ้าชวนเขามาทำธุรกิจ ผมเชื่อว่าคำถามอย่างนี้ไม่เกิด องค์กรของผมที่ทำในกรุงเทพกว่าครึ่งหนึ่งนะครับใช้รายเดือน แต่ผมก็อธิบายธุรกิจเป็นภาพใหญ่ที่เรากำลังจะเอาส่วนแบ่งทางการตลาดพันกว่าล้าน และสินค้าตัวอื่นๆ เยอะแยะมากมายที่จะมาร่วมเป็น partner กับทางบริษัท โทรศัพท์มือถือของคุณนะครับ เมื่อมาเชื่อมกับระบบ ไอ ที เอส จะเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามหาศาลที่เป็นมากกว่าการโทรศัพท์แล้วไม่ได้อะไรกลับคืนมา หลังจากอธิบายแผนเสร็จนะครับ เขาก็จะคิดได้เองว่าเขาควรใช้รายเดือนมาลงทะเบียน หรือจะซื้อซิมเติมเงินมาเพื่อทำธุรกิจโดยเฉพาะ ดังนั้นครับ มันอยู่ที่เราเปิดภาพโอกาสทางธุรกิจ ถ้าเราเปิดแบบผู้บริโภค เราจะไม่ได้นักธุรกิจครับ แต่ถ้าเราชัดเจนว่าเราจะชวนเขามาเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท และเป็นหุ้นส่วนกับเราด้วย เพื่อมาทำธุรกิจกัน ผมว่าคำถามลักษณะนี้นะครับ จะเกิดขึ้นน้อยมาก เพราะว่าเขาจะตัดสินใจเองครับ ว่าเขาจะจัดการกับโทรศัพท์ของเขายังไง วันนี้ในการตอบข้อสงสัยครับ คุณต้องแยกประเด็นให้ออกนะครับว่าสิ่งไหนเป็นข้อคิดเห็น สิ่งไหนคือข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็นคือความเห็นส่วนตัวครับ แต่ข้อเท็จจริงคือความจริง ข้อคิดเห็น เช่น เดี๋ยวสามค่ายเขาก็ทำแบบ topup บริษัทก็จะอยู่ไม่ได้ แต่ข้อเท็จจริงครับ คือสามค่าย ถ้าเขาทำแล้วเขาจะทำไปเพื่ออะไรล่ะครับ การที่เบอร์โทรศัพท์มือถือของเขาไปเติมข้ามค่ายได้ ก็เท่ากับว่าเป็นการแบ่งผลประโยชน์ให้กับค่ายอื่นสิครับ บางข้อคิดเห็นของผู้มุ่งหวังครับ บางทีมันจะหักล้างกับข้อเท็จจริงไม่ได้ และส่วนของข้อคิดเห็นของเขาครับ มันไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าวันนี้เราเนี่ยโต้เถียงกับผู้มุ่งหวังของเรา บางทีมันอาจจะไม่เกิดประโยชน์ใดๆนะครับ ดังนั้นถ้าประเด็นไหนตอบไม่ได้ ก็ให้เราเลี่ยงครับ เลี่ยงอย่างเรียกมืออาชีพ อ่ายกตัวอย่างนะครับ สมมติว่าคุณตอบคำถามนี้ไม่ได้จริงๆนะครับ คุณอาจจะตอบคำถามว่า สำหรับคำถามนี้นะครับพี่ผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้มากเท่าไหร่นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะถาม upline ให้ ได้คำตอบยังไง เดี๋ยวผมจะโทรไปตอบพี่ให้ฟังนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราตอบอย่างนี้ก็จะเป็นการดีที่สุด และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการรักษา connection เรากับเขาไว้ Today say no tomorrow say yes ครับ วันนี้เขาอาจจะปฏิเสธเรา ไม่แน่ครับ วันหน้าเขาอาจจะเป็นสมาชิกหนึ่งในทีมงานของเราต่อไปในอนาคตก็ได้